กาลครั้งหนึ่ง มีพระภิกษุผู้ทรงศีลนามว่าหลวงพ่อสันติ ท่านเป็นพระที่ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด และมีเมตตาต่อทุกสรรพชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่อยังคงสงสัยคือ เมืองนรกที่กล่าวถึงในพระธรรมคำสอนนั้นเป็นเช่นไร ท่านอยากรู้ว่าสถานที่แห่งนั้นเป็นเพียงเรื่องเล่าหรือมีอยู่จริง คืนหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อสันติกำลังนั่งสมาธิอยู่ในป่าช้า ท่านได้ยินเสียงแปลกประหลาด เสียงนั้นเหมือนคนร้องไห้และหัวเราะสลับกัน หลวงพ่อจึงลืมตาขึ้น ทันใดนั้นยมทูตในชุดสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า หลวงพ่อ ท่านอยากรู้เกี่ยวกับเมืองนรกใช่หรือไม่ ยมทูตถามด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ ใช่ อาตมาอยากเห็น เพื่อจะได้นำไปสอนญาติโยม หลวงพ่อตอบด้วยเสียงสงบนิ่ง ถ้าเช่นนั้น ข้าจะพาท่านไป การเดินทางสู่เมืองนรก ยมทูตพาหลวงพ่อเดินทางผ่านอุโมงค์มืดลึกเต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญ เมื่อมาถึง หลวงพ่อเห็นว่าประตูใหญ่มีตัวอักษรสลักไว้ว่า แดนนรกภูมิ เมื่อประตูเปิดออก หลวงพ่อพบภาพที่น่าสยดสยองและน่ากลัวอย่างประหลาดใจ มีหม้อใบใหญ่ๆ ของนรก ผู้คนถูกต้มในหม้อเดือด แต่บางคนก็พยายามปีนขึ้นมา หลวงพ่อสังเกตเห็นว่ามีปีศาจตัวเล็กๆ ช่วยผลักคนเหล่านี้กลับลงไปในหม้อ ภูเขาอันมืดมิด คนที่เคยทำร้ายผู้อื่นต้องปีนภูเขามืด ทุกครั้งที่พวกเขาปีนขึ้น มันจะมีมีดคมกริบจะบาดร่างกายจนเลือดไหล แต่สิ่งที่ทำให้หลวงพ่อประหลาดใจคือ บางคนหัวเราะระหว่างที่ปีนขึ้น ทำไมบางคนจึงหัวเราะในความทุกข์เช่นนี้ หลวงพ่อได้ถาม ยมทูตตอบ เพราะพวกเขาเคยทำให้คนอื่นเจ็บปวด และหัวเราะเยาะ ในขณะที่คนอื่นทุกข์ทรมาน ความหัวเราะนี้กลับกลายเป็นเวทนาในบาปกรรมของพวกเขาเอง การที่หลวงพ่อได้พบเจอกับวิญญาณที่ไม่รู้จัก ในขณะที่เดินผ่านดินแดนนรก หลวงพ่อพบวิญญาณที่คุ้นเคย นั่นก็คือ โยมมั่น ชาวบ้านที่เคยทำบุญกับวัดของท่าน แต่ตอนนี้เขากำลังถูกลงโทษอยู่ในบ่อขี้เถ้าร้อน โยมมั่น ทำไมจึงตกมาอยู่ที่นี่ หลวงพ่อถาม โยมมั่นตอบด้วยน้ำเสียงละอาย หลวงพ่อ ข้าเคยแอบเอาเงินวัดไปใช้ส่วนตัว ข้าทำผิดแต่ไม่เคยสารภาพบาป ตอนนี้ข้าจึงต้องชดใช้กรรมในนรกนี้ หลวงพ่อเห็นดังนั้น จึงนึกในใจ และกล่าวสั่งสอนโยมมั่นว่า เจ้าควรตั้งจิตสำนึกผิด และภาวนาขออโหสิกรรม หากเจ้ามีโอกาสกลับไปเกิด จงตั้งใจทำความดี โยมมั่นฟังแล้วน้ำตาไหล ก่อนจะตั้งจิตตามคำสอนของหลวงพ่อ สิ่งที่หลวงพ่อได้เรียนรู้ หลังจากเดินทางในนรกหลายนรกภูมิ หลวงพ่อเห็นว่า บาปกรรมของแต่ละคนถูกกำหนดโดยการกระทำในอดีต ทุกข์ที่พวกเขาเผชิญไม่ใช่การลงโทษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่เป็นผลสะท้อนของการกระทำของพวกเขาเอง ก่อนจะกลับ ท่านยมทูตได้ถามหลวงพ่อ ท่านเห็นสิ่งใดในนรก และจะนำไปสอนผู้คนเช่นไร หลวงพ่อยิ้มและกล่าวว่า อาตมาเห็นว่ากรรมคือสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ผู้คนควรรู้ว่า ไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลงโทษพวกเขา แต่เป็นตัวเขาเอง อาตมาจะสอนให้ญาติโยม ละเว้นจากการทำชั่ว และหมั่นทำความดี เพื่อหลีกหนีจากทุกข์เหล่านี้ เพราะทุกข์เหล่านี้ กรรมเหล่านี้ ล้วนเกิดจากการกระทำของตนเองทั้งสิ้น การกลับสู่โลกมนุษย์ เมื่อหลวงพ่อกลับมายังวัด ท่านได้เล่าเรื่องราวการเดินทางในฝันในนรกให้ชาวบ้านฟัง ญาติโยมต่างตระหนักถึงผลของกรรม และตั้งใจเปลี่ยนแปลงตนเองเพื่อสร้างบุญกุศลต่อไป เรื่องนี้ก็ขอจบเรื่องเล่าแค่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า